ทำไมต้อง2 ชั่วโมง หลายคนสงสัยว่าทำไมคลาสศิลปะของเราต้องเรียนถึง2 ชั่วโมง คำตอบคือ เพราะเราเชื่อว่าเวลาคือส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ที่แท้จริง 2 ชั่วโมง ไม่ได้แค่เพื่อวาดรูปให้เสร็จ แต่มันคือช่วงเวลาที่เด็กๆ ได้ฝึกสมาธิ ได้คิด ได้แก้ปัญหา ได้ลองผิดลองถูก และค่อยๆ สร้างวินัยในตัวเองทีละนิด เหมือนอย่างน้องทิสาที่เริ่มเรียนกับเราตั้งแต่เล็ก จากการฝึกในคลาสศิลปะ 2 ชั่วโมงอย่างต่อเนื่อง ทำให้เธอมีสมาธิโฟกัสกับงานได้นาน จนได้เปรียบเด็กที่เรียนติวเพียงอย่างเดียว และสามารถสอบเข้าโรงเรียนสาธิตเกษตรศาสตร์ได้สำเร็จ เพราะสำหรับเรา ศิลปะไม่ใช่แค่ผลงาน แต่คือการฝึกใจและสร้างโอกาสให้ชีวิตเพราะที่ create for Kids เราไม่ได้แค่สอนให้วาดรูปเป็น แต่เราสอนให้เด็กๆ ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า และเติบโตเป็นเด็กดีที่ใครๆ ก็ภูมิใจ